คือแบบเล่นเป็น40รอบก็คือมันจะไม่ได้เลยใช่ไหมเป็น impostor แค่รอบเดียวนะ โอ้เกมนี้มันโคตรขี้งกเลยอะก่อนอื่นผมจะต้องไปทำ quest card swipe ก่อนนะผม นี่โอเค easy มากๆนะครับผมรูดบัตรจนชำนาญแล้วอะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมี map Airship จาก Henry Stickmin มาแล้วนะผมนะ ก็ตอนนี้เราอยู่กับเกม Among Us เป็นเกมที่ท่านผู้ชมรู้จักกันนั่นแหละครับผมนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น Enemy Meeting เพื่อที่ไหนเหรอ สีแดงอะไรอะโอเค โอเค สีแดงทำไมอะคือผมโดนโหวตแบบไร้เหตุผลเลย สีแดงลงท่อ ไม่ สักวันหนึ่งนะสีชมพูมึงตายแน่ ไอลิซ่า Gaming Roblox เอ้ย <laughs> เป็นไงไหลหน้าตูด <laughs> ก่อนตายผมพูดว่าถ้าเกิดผมนั้นไม่ใช่ impostor นะ ให้โหวตไอ้เจ้าสีชมพูหน้าโง่นี่แล้วทุกคนก็โหวตจริงด้วย เออดีมาก เห็นไหมครับ ปี 2021 ไปแล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเว้ย ปี 2021 แล้วมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ดีนี่ คือถ้าเกิดคุณผู้ชมเจอคนที่ตั้งชื่อว่า gousb 252 นะฮะ ก็คือการันตีไว้ได้เลยนะครับว่าเป็นผม เพราะว่าผมจะไม่มีวันเปลี่ยนชื่อแล้วรู้สึกว่าผมจะมีสแกนด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะต้องไปที่ห้องไฟฟ้าก่อนนะเพื่อไปทำ quest นะฮะ รู้สึกว่านั่นจะเป็น quest ที่ใช้เวลาการทำค่อนข้างนานด้วยผมเดานะ เพราะมันอยู่ในตำแหน่งนั้น ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยอยู่ใน quest อันนี้โอเค คือถ้าเกิดไม่มีคนมาก๊อปชื่อผมไปนะก็การันตีได้เลยนะว่าเป็นผมโอเค มีคนกด emergency แล้ว รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้คนจะน้อยนะครับผม สีฟ้า ลิซ่า โดนเฉยเลยลิซ่า โอ้โห ลิซ่าชะตากรรมนะฮะผม ตามทันโอเคบวชมันเลย เป็นการแก้แค้นเว้ย ตอนนี้เริ่มรอบใหม่นะผมนะ มี detective มาด้วยนะผมนะ โอเค ตอนนี้ผมจะทำ quest รูดบัตรก่อน ปึ๊บปึ๊บเร็วไป ปึ๊บปึ๊บ passive โอเคครับ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้สีน้ำตาลเดินมาเปล่าวะทำไมผมรู้สึกเหมือนเห็นสีน้ำตาลมันโผล่ขึ้นมาในห้องแอดมินอะคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้เหลือ task ฮะ เหลือ task อีกแค่3อันนะผม รู้สึกว่าสีชมพูนั้นจะอยู่กับสีน้ำตาลหรือเปล่า ผมจำสีไม่ค่อยได้ ผมลืมจำด้วยอ่ะ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดข้อมูลอยู่นะครับผม นะฮะ ตอนนี้ผมก็ เดิน เดี๋ยวผมขอกลับไปดูแอดมินก่อนแล้วกัน แอดมินมีคนตายเปล่า ไม่มีนะครับผม ไม่รู้ว่าสีน้ำตาลเดินตามสีชมพูไปเปล่านะครับ ถ้าเกิดเจอแบบนั้นก็สีชมพูน่าจะตายนะครับผม อ้าว สีแดงตาย detective ไปแล้วนะผมนะ คนแรกเลย คนเจอศพคือสีม่วงครับผม รู้สึกว่า โอ้โห คือ เอ้า ผมเฉยเลย ผมมีสแกนนะ ผมมีสแกนคุณผู้ชม ผมมีสแกน สงสัยสีดำสงสัยสีดำไปเลย แต่อย่ามาสงสัยผม ผมมีสแกน ผมสามารถพิสูจน์ได้ด้วย สีดำปฏิเสธนะผมนะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นสีดำนั่นแหละ แต่ผมเอาจริงนะ ผมสงสัยสีน้ำตาลมากที่สุดแล้วแหละ แต่สีน้ำตาลไม่ยอมฆ่าสีชมพู ผมก็เคยทำนะทริคแบบนี้ แต่ว่าไม่ค่อยแน่ใจว่ะ ผมโหวตสีดำแล้วกันนะ คือแบบสักรอบก็ไม่ได้ใช่ปะ เซิร์ฟนี้รู้สึกว่าจะวิ่งเร็วซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลย โอเคมี task swipe card อีกแล้วนะครับผมนะ easy ครับผม ใช้ trick แบบผมคือมันจะรูดผ่านแน่นอนครับ 100% อย่าลืมเอาไปใช้ด้วยนะ ผมเข้าห้องไฟก่อนนะครับ โอเค โอ้โห แล้ว quest นี้ด้วย Shit ผมเกลียด quest นี้ โอเค ปึ๊บ และปึ๊บ no ปึ๊บ ปึ๊บ เยี่ยม โอ้เดี๋ยวนะ สีเหลือง fake task ป่ะ คือมันมี task อ้าว สีดำ สีดำ <laughs> คือเมื่อกี้สีเหลืองเหมือน fake task นะคุณนะ อ้าว สีน้ำเงินตาย บางทีสีเหลืองอาจจะไม่ทันฆ่าสีดำก็ได้นะครับ แต่จังหวะเหมาะขนาดนั้นมันแบบไอ้นี่ได้ด้วยเหรอวะ สีแดงที่ไหน สีแดงฆ่าเขาบนนี้บอกสีดำที่ไหน ฉันกลัว เขาบอกว่าสีแดงน่าสงสัยนะผมนะ จากที่ดูนะครับ คือ แต่ผมคิดว่า คือผมบอกเลยก่อนว่าเขาว่าสีดำอยู่ที่ห้องไฟนะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเป็นสีดำได้อยู่แล้วนะผมนะ นั่นแหละ แต่บางทีอาจจะเป็นสีดำก็ได้นะ เพราะว่า impostor มี2คน โอเคครับผมสีแดงโดน นั่นแหละ สุดท้ายก็ยังมีคนสงสัยสีดำอยู่นะครับผมนะ ซึ่ง ผมไม่รู้สีดำน่าสงสัยยังไง น่าจะโหวตกันมั่ว เพราะว่าแบบนี่ไง impostor โอเค ยังเหลืออีก1คนนะผมนะ ไม่งั้นเกมนี้มันจบโคตรไวเลย อ้าวล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปทำ quest ต่อนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ตรงห้อง weapon นะครับผมนะ หรือคือห้องทำอาวุธ สีขาวนี่แม่งแบบเหมือนไม่ยอมทำ quest อะ เออผมสงสัยสีขาวแล้วกันนะ ผมปิดนี่ก่อน ชืบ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  ชืบสวัสดีสีส้มเอ้ย สีส้มซ่อนศพเปล่าสีส้มซ่อนศพเปล่า ผมว่าสีส้มมันเหมือนซ่อนศพอะ แล้วก็มีสีม่วงอยู่ตรงนี้ด้วยสีม่วงอยู่ในห้อง cafeteria นะผมนะ แล้วก็มีคนตายสีฟ้าอ่อนผมไม่เจอสีฟ้าอ่อนในตานี้เพราะฉะนั้นผมพูดอะไรไม่ได้นะครับผม และสีดำเป็นคนเจอด้วยนะครับผม แล้วเขาเจอในห้องไหน สีฟ้าอ่อนบอกมีสแกนฆาตกรอาจจะฆ่าแบบไม่ให้รู้ว่าไอ้สีฟ้าอ่อนเป็นก็ได้นะครับ คือแบบ ไม่รู้ดิ สีม่วงน่าสงสัยเหรอเดี๋ยวสีม่วงก็อยู่ในห้อง cafeteria กับเองไม่ใช่เหรอหรือว่าเขาเจอศพที่แบบห้อง cafeteria ผมเห็นสีม่วงอยู่ที่ห้องคาเฟ่เพราะว่าไม่เขียนด้วยว่ะ เอาไงดีวะ สีดำอยู่ที่ไหนเออผมก็ไม่เห็นสีดำเหมือนกันนะผมว่า skip โอเคผมจะ skip แล้วกัน just skip โอเคครับผม ทำไมสีม่วงช้าจังแต่เอาจริงๆนะผมสงสัยสีขาวมากที่สุดเพราะสีขาวไม่ยอมทำ quest และทีนี้ไอ้สีฟ้าอ่อนก็ออกไปแล้วนะผมนะ แต่จริงๆนะ quest ของผมเสร็จหมดแล้วผมก็ไม่มีอะไรทำแล้ววะ ผมต้องตามสีดำไปดูแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าสีดำมันชอบหายนะผม ขอไปที่ reactor ไว้เฮ้ยเดี๋ยวผมดูกล้องแป๊บนึงนะอ้าว reactor ปิดเฉยเลยแต่ ผมว่าสีดำไม่น่าใช่แล้วอะเพราะว่าสีดำเนี่ยมันจะมาอยู่ใกล้ๆ reactor ทำไมอ๋อคือแบบมีคนวิ่งมาอย่างเงี้ยแล้วก็ฆ่าที่ reactor อย่างเงี้ยผมว่าไม่ใช่แล้วอะเพราะมันน่าจะมากันหลายๆคนนะครับ reactor เนี่ย เอาคนปิดประตูอีก แสดงว่ามันจะต้องเป็นคนที่ อยู่ไกลๆแบบอยู่ไกลๆอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็แบบเห็นว่าผมอยู่แถวนี้ นะใครอยู่ไกลๆบ้างวะไม่รู้นะ โอเคผมดูกล้องต่อไปนะครับ ผมว่าสีส้มมันดูแปลกๆว่ะคุณผู้ชม สีส้มไว้ใจได้ไหมเนี่ยสีส้มเดินไปกดปุ่มเหรอเห็นเดินผ่านนั่นไงว่าละ ทำ quest เสร็จหมดแล้วนะ finish my task สีส้มมีคนสงสัยสีส้มด้วย สีนี่ครับสีขาวก็บอกว่าเสร็จหมดแล้วเหมือนกันอ๋อนี่มันไม่ทำ quest ก็เพราะอย่างนี้นี่เองโอเคผมว่าผมไม่สงสัยไอ้นี่ละทำไมเป็นสีส้มทำไมเป็นสีส้มเขายัง อยู่กับผมนู่นเลยนะเขาแค่วิ่งไปกดปุ่มอะคือเขาสร้างความรำคาญอะแต่ผม skip ไปก่อนแล้วกัน ใครโหวตผมวะแล้วก็มีคนโหวตสีส้มเนี่ยแต่ผมว่าสีส้มไม่น่าใช่เอ้ยสีส้มบอกว่ามีขยะเดี๋ยวผมตามไปดูนะครับสีส้มผมว่าผมเริ่มไว้ใจสีส้มละ พวก impostor เนี่ยเขามักจะไม่พูดแบบนี้นะครับเขาจะไม่หาที่ตายตัวเอง ไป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  สีส้มไปไปไปสีส้มสีส้มสีส้มไปไปไปไม่มีใครตามสีส้มไปเลยนะมีแค่ผมคนเดียว โอเคไปสีส้มมีคนปิด O2 สีส้มไม่ฆ่าผมใช่ไหมผมเชื่อใจสีส้มนะ 75808โอเคครับ โอ้โห แล้วสีดำแม่งก็ตายอีก โอเค สีส้มไม่ใช่ สีส้มไม่ใช่ สีส้มอยู่กับผม มันอาจจะเป็นสี คือมันอาจจะเป็นแบบสีขาวไม่ก็สีม่วงก็ได้อะโอ้โห แล้วทีนี้มันโทษกันเอง สีขาวบอกสีม่วง สีม่วงบอกสีขาว แต่คือผมกับสีส้มไม่ใช่อยู่แล้ว สีขาวฆ่าสีดำ โอ้โห ทีนี้จะเอายังไงดีวะเนี่ย โอเค อันดับแรกเลยถ้าเกิดสีม่วงไม่ใช่เนี่ย ให้โหวตไอ้เจ้าสีขาวเลยนะผมจะตอบโอเคไปนะผม คือผมเชื่อสีขาวนะ จะโหวตไอ้นี่ผมจะโหวตสี มันเขียนไงวะ โอ้ย ทำไมอยู่ๆผมก็ลืมคำว่า purple ไปวะ โอ้ไม่เขียนละ แป๊บนึงนะสีส้มเดี๋ยวกูตามไปรอก่อน เอ้ยมีคนตัดไฟเว้ย โอเค สีส้มเราอยู่ในวงอยู่ในวงเว้ยสีส้มสีส้มอยู่ในวง สีส้มอยู่ในวง อยู่ในวงไปไปไปค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไปเพื่อน โอเค สีส้มนายมาทำขยะให้ดูหน่อย ฉันเชื่อใจนายนะเพื่อน เออทำจริง เออ ทำเสร็จก็มีคนกด meeting เลย มันจะเป็นสีม่วงหรือว่าสีขาว แต่ผมว่าผมสงสัยสีม่วงแล้ว เพราะว่าสีขาวมันบอกว่า finish my task แล้วก็ปกป้องคนอื่นด้วยผมว่าสีม่วงแล้วกัน ขอให้เป็น imposter ถ้าไม่ใช่นี่ เดี๋ยวสีขาวเหรอ Oh no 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 อย่ามายุ่งกับตัวเดี๋ยวมีคนปิด reactor ช่วยด้วยช่วยแพ้แน่นอนครับ แพ้นั่นไง ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วผมจะมาเล่นบ่อยๆ